สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตนะคะชาวราศีตุลนะคะระหว่างวันที่ 17 จนถึง 30 มิถุนายนนะคะการพยากรณ์นะคะจะมุ่งเน้นนะคะดูพลังงานความหมายหน้าไพ่7สัมผัสนะคะตามหน้าไพ่เลยซึ่งจะมีทั้งพลังงานลบพลังงานบวกให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะและเป็นการดูแบบเกณฑ์ทั่วไปไม่ได้มุ่งหมายดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะและหากพลังงานเป็นพลังงานด้านลบๆเพื่อนๆสามารถข้ามผ่านหรือ ทิ้งไปได้เลยค่ะอย่าไปยึดนะคะว่าผลการพยากรณ์นั้นจะต้องเป็นของเราค่ะให้ดูจุดนะคะจุดดีๆที่เอาไปใช้กับชีวิตได้ถ้าเป็นด้านไม่ดีให้ข้ามผ่านทิ้งไปได้เลยค่ะนะคะและก่อนที่จะไปพยากรณ์นะคะทุกคลิปของอาจารย์เลยจะมีการแบ่งปันเรื่องจิตวิญญาณเสมอใครชอบก็สามารถมาติดตามในแนวการพยากรณ์แบบนี้ได้ใครไม่ชอบก็สามารถข้ามผ่านคลิปนี้ไปได้นะคะเพราะอาจารย์จะนำเรื่องจิตวิญญาณมาผสมผสานกับเรื่องของการพยากรณ์เสมอนะคะหัวใจสำคัญเลยค่ะการพยากรณ์มันเป็นเพียงแค่สถิติแนวทางเท่านั้นนะคะแต่หมอดูประจำตัวของทุกท่านนะคะที่แม่นยำที่สุดคือนะคะจิตของทุกท่านนะคะก็คือจิตวิญญาณนะคะยิ่งเราพัฒนาจิตวิญญาณเรานะคะก็คือการยกจิตยกใจให้สูงขึ้นค่ะคืออะไรคือความสงบของจิตค่ะยิ่งสงบมากเท่าไหร่เป็นบารมีเป็นบุญกุศลของทุกท่านค่ะจะทำให้คุณนะคะเห็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์โอกาสแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตจาก นะคะจากพลังงานในตัวของคุณเองเลยนะคะเรามาเริ่มดูการพยากรณ์ค่ะนะคะ นะคะขอเน้นย้ำนะคะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพลังงานไม่ดีข้ามผ่านไปได้เลยนะคะ ชาวราศีตุลค่ะมาดูค่ะชาวราศีตุลนะคะตัดไพ่1ครั้งค่ะ ไพ่ใบที่1ค่ะไพ่ใบที่2ค่ะไพ่ใบที่3ค่ะไพ่ใบที่4ค่ะไพ่ใบที่5ค่ะไพ่ใบที่6ค่ะไพ่ใบสุดท้าย7ใบนะคะ ไพ่ใบที่1นะคะเป็นไพ่มัธยัสถ์ไพ่ใบนี้นะคะ4เหรียญนะคะเป็นไพ่นะคะถ้าความหมายของไพ่เลยตามตำราจะหมายถึงเรื่องของการเงินการรู้จักใช้การมีแผนในการใช้เงินการมัธยัสถ์นะนั่นคือความหมายของไพ่นะคะมัธยัสถ์ตนีถี่ถ้วนนะคะ พูดง่ายก็คือเป็นคนที่ตนีถี่ถ้วนระมัดระวังการใช้จ่ายเงินนั่นเองนะคะนั่นคือความหมายของไพ่แต่อยู่ในตำแหน่งของความคิดความรู้สึกและด้านจิตวิญญาณค่ะช่วงนี้ชาวราศีตุลนะกำลังโฟกัสคิดเรื่องการเงินจะทำยังไงให้เงินมีเก็บเงินมีเหลือใช้เงินนะคะเพียงพอในการใช้จ่ายแล้วเหลือเก็บไม่มีปัญหาทางการเงินค่ะมีหมายเลข6อยู่ในนะคะในนะคะใน ในไพ่ด้วยนะคะนั่นหมายถึงหมายเลข6สติปัญญานะคะสติปัญญาเท่านั้นค่ะนะคะการรู้จักใช้การมีระบบระเบียบค่ะนะคะสติปัญญานำพาให้คุณค่ะมีต่อรายได้เข้ามามีเงินเหลือเก็บนะคะฉะนั้นค่ะไพ่ใบนี้ด้านจิตวิญญาณกำลังสื่อสารนะคะ ด้านดีๆค่ะนะไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ด้านดีนะคะเพราะมีหมายเลข6จะเป็นนะคะตำราไทยจะถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะฉะนั้นหมายความว่านะคะมันนะคะ มันนะคะมันทำ บัญชีรายรับรายจ่ายเรื่องการเงินไว้ค่ะแล้วปัญหาการเงินไม่มีนะคะแล้วคุณนะคะ คุณก็จะมีเงินเหลือเก็บค่ะส่วนความหมายของไพ่นี้ด้านความคิดความรู้สึกของชาวราศีตุลช่วงนี้มักจะวนเวียนนะคะคิดในเรื่องของการเงินนะการวางแผนให้มีเงินเยอะขึ้นวางแผนให้มีเงินเหลือเก็บทำยังไงให้มีรายได้เข้ามาถ้าทำธุรกิจการค้าการขายช่วงนี้คุณก็มักจะรัดเข็มขัดประหยัดในการใช้เงินหรือระมัดระวังการใช้เงินหรือหาช่องทางเพื่อให้ได้เงินมาหลากหลายช่องทางค่ะตามหมายเลข6นะคะ ฉะนั้นด้านจิตวิญญาณจะสื่อสารด้านข่าวดีค่ะนะคะ อาจารย์สื่อสารตามจิตสัมผัสของอาจารย์ดูตามความหมายหน้าไพ่บวกกับหมายเลข6ค่ะฉะนั้นช่วงนี้มีข่าวดีเรื่องของการเงินคุณจะมีรายได้เข้ามาแล้วทำให้คุณมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้นะคะมาดูนะคะตำแหน่งแรกตำแหน่งการเงินนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอะไรในเรื่องของการเงินค่ะมีหมายเลข2อยู่ในไพ่นั่นหมายความว่าการเงินจะได้รับการช่วยเหลือค้ำจุนอุปถัมภ์จากผู้คนค่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่นะคะยมทูตนะคะ ถ้าเป็นศาสตร์ไทยนะคะจะเรียกว่ายมทูตถ้าศาสตร์ตะวันตกนะคะก็คือทูตนะคะทูตสวรรค์นะคะทูตที่ดูแลเรื่องดวงวิญญาณนั่นเองนะคะไพ่ใบนี้สื่อสารถึงอะไรเรื่องของการเงินช่วงนี้อาจจะนะคะมีความกังวลเรื่องการเงินนิดนึงบางทีก็ เครียดวิตกกังวลเรื่องของการเงินหรือการ รายจ่ายเยอะในเรื่องของการเงินเพราะไพ่ใบนี้จะหมายถึงการใช้จ่ายเยอะหรือมีภาระต้องรับผิดชอบนะคะเพราะไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของ2บุคลิกนะคะเป็นไพ่ 50-50 นั่นหมายความว่าการเงินในเดือนนี้ยังมีให้ใช้ให้จ่ายมันจะหามาได้ปุ๊บต้องระวังมันไหลออกนะคะเพราะคุณมีเกณฑ์จะมี รายได้เข้ามาจากคนอุปถัมภ์มาจากนะคะสิ่งที่คุณทำไว้นั่นแหละเข้ามาแต่ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะจ่ายไปเพื่ออะไรเพื่อดูแลคนในครอบครัวดูแลตัวคุณดูแลสุขภาพคุณเองนะคะหรืออุปถัมภ์ค้ำจุนคนในครอบครัวค่ะฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะกังวลค่ะตัวคุณอาจจะมี2บุคลิกก็คือบางทีก็คิดลบบางทีก็คิดบวกบางทีก็เครียดบางทีก็สบายๆนะคะความหมายของไพ่มันจะเป็นคน2บุคลิกหรือนะคะเรื่องของการเงินมันเหมือนกับโอ้รายได้หาเข้ามาแต่ทำไมเก็บเงินไม่ได้เลยไหลออกนะคะนั่นคือความหมายของไพ่ค่ะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะรายได้จะมีให้คุณใช้นะคะตั้งแต่17จนถึง30เนี่ยตลอดทั้งเดือนแต่ให้ระมัดระวังมันจะไหลออกหรือมีรอยรั่วนะคะสรุปแล้วการเงินยังมีให้ใช้ ตลอดนะคะ 17 จนถึง 30 แต่ให้คุณระมัดระวังการใช้จ่ายหรือรัดเข็มขัดไว้ค่ะและก็อย่าไปคิดมากรายได้จะมาจากคนอุปถัมภ์คนค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือแล้วมาจากสติปัญญาคุณด้วยค่ะมาดูต่อมากับไพ่ต่อมามิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมช่วงนี้เป็นดาบนะคะคือความขัดแย้งการแข่งขันหรืออารมณ์ความหงุดหงิดนะคะฉะนั้นช่วงนี้ให้ควบคุมอารมณ์ตัวคุณเองไว้ค่ะเพราะ นะคะผู้คนสังคมหรือนะคะมิตรนะคะในที่ทำงานก็ดีนะคะ หรือการงานคุณที่เกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะๆอย่างเช่นทำงานเป็นพิธีกรเป็นดาราหรือนักแสดงหรือทำงานผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆที่เกี่ยวกับผู้คนคอมเมนต์มั่งผู้คนเป็นแฟนคลับบ้างก็อาจจะมีทั้งพลังงานลบพลังงานบวกค่ะนะคะก็อาจจะมีคนมาพูดในทำนองลบหรือพูดแรงๆใส่คุณให้คุณอดทนไว้และก็อย่าไปร้อนตามสถานการณ์นั้นค่ะแล้วเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นเองนะคะให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้ให้ได้สิ่งต่างๆก็จะผ่านไปได้ด้วยดีคุณจะชนะใจคนนะคะหากคุณนะคะนิ่งสงบไว้นะคะเขาเรียกว่าฉลาดทางอารมณ์นะคะแล้วความฉลาดทางอารมณ์คุณเนี่ยแหละจะเห็นโอกาสคนร้อนมาเราสงบเราก็เห็นเป็นโอกาสสร้างรายได้ได้นะคะเพราะ อารมณ์ของคุณของแต่ละคนเนี่ยถ้าเราเข้าใจเรื่องอารมณ์รู้ทันอารมณ์ตัวเองรู้ทันอารมณ์คนอื่นค่ะ นะคะมันเป็นโอกาสหมดเลยนะคะฉะนั้นหมั่นพัฒนาอารมณ์ตัวเองไว้ค่ะนะคะเขาแรงมาเงียบไว้ก่อนค่ะแล้วนะคะจะมีความโชคดีค่ะมาดูตำแหน่งคนในครอบครัวบ้างนะคะตำแหน่งไพ่ใบนี้เป็นไพ่ด้านอารมณ์นะคะเป็นไพ่8นะคะหมายเลข8อยู่ในไพ่นะคะนั่นหมายความว่าช่วงนี้ค่ะอารมณ์ความกังวลนะคะเป็นห่วงเป็นใยคนในครอบครัวนะคะ เป็นไพ่ด้านอารมณ์นะคะความกังวลความกลัวนะคะความทุกข์แต่ก็ไม่ได้ยอมแพ้ยังต่อสู้อยู่จะสังเกตไพ่เนี่ยเดินไปข้างหน้าไม่ยอมแพ้ค่ะยังสู้ค่ะนะคะแม้จะเป็นห่วงเป็นใยคนในครอบครัวก็สู้ค่ะไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งคนในครอบครัวนะคะถ้าเกิดใครมีคุณพ่อคุณแม่ดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะคะ อย่าลืมไปนะคะไปดูแลท่านค่ะนะคะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเราเองนะคะทำบุญที่ดีที่สุดคือบุพการีของเรานะคะ ถ้าบุพการีของเราไม่มีแล้วค่ะก็อาจจะทำบุญทำทานให้กับนะคะบรรพบุรุษไปค่ะแล้วอธิษฐานจิตค่ะก็จะมีสิ่งดีๆค่ะบุพการีหรือบรรพบุรุษจะปกปักรักษาคุ้มครองและตำแหน่งไพ่ใบนี้ยังหมายถึงตำแหน่งเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านด้วยหมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธิไว้ค่ะโดยเฉพาะหากใคร ที่บ้านมีหิ้งพระนะคะมีหิ้งพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านก็หมั่นแบบทำความสะอาดนะคะปรับฮวงจุ้ยใหม่ค่ะแล้วก็หมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธิค่ะก็จะเป็นสิริมงคลก็จะเปิดพลังงานดีๆค่ะเขาเรียกว่าเมื่อพลังงานในบ้านดีจิตใจเราก็ดีมันก็จะเพิ่มพลังงานด้านดีๆให้กับตัวคุณเองในบ้านของคุณค่ะก็จะมีแต่ความโชคดีค่ะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะอย่าเพิ่งให้ใครหยิบยืมเงินนะคะถ้าเรายังไม่มั่นใจในเรื่องของรายได้หรือการเงินเรายังมีปัญหาใครมาขอหยิบยืมเงินก็อย่าเพิ่งให้ นะคะความช่วยเหลือไม่งั้นคุณจะเดือดร้อนไปด้วยโดยเฉพาะญาติพี่น้องค่ะนะคะบางทีอาจจะมีญาติพี่น้องมาขอความช่วยเหลือคุณคุณช่วยได้ตามกำลังที่คุณอยากจะช่วยนะคะแต่ถ้าตัวคุณเองยังไม่ สามารถช่วยได้ก็ปฏิเสธไปก่อนนะคะและไพ่ใบนี้หมายเลข8ยังหมายถึงอะไรอีกนะคะหมายเลข8ในส่วนของถ้าเป็นด้านดีๆของหมายเลข8นะคะช่วงนี้ค่ะนะคะถ้าเป็นด้านดีๆนะคะญาติพี่น้องอยู่ทางไกลอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างถิ่นนะก็อาจจะนะคะช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณนะคะช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณได้ด้วยนะคะรวมถึงนะคะมีนะคะถ้าด้านดีๆนะคะงานนะคะทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือจากญาติพี่น้องนะคะนี่ก็คือด้านดีๆของไพ่นะคะนอกจากนี้ถ้าด้านดีๆอีกแง่หนึ่งก็คือในด้านของ Sixth Sense ลางสังหรณ์จิตสัมผัสค่ะนะคะก็นะคะในบ้านของคุณเองพออยู่ในตำแหน่งเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะบ้านที่อยู่อาศัยคุณอาจจะมี Sixth Sense มีประสาทสัมผัสนำพาให้คุณค่ะสื่อสารได้นำพาให้คุณมีโชคมีลาภได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะฉะนั้นหมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธิไว้ค่ะมันก็จะเป็นสิริมงคลทำให้คุณมีแต่เรื่องดีๆสวดมนต์เสร็จตามด้วยทำสมาธิสัก5นาทีและหลังจากนั้นค่ะอธิษฐานจิตค่ะนะคะมันก็เปิดรับพลังงานดีๆทำแบบนี้บ่อยๆถี่ๆทุกวันทุกวันจะดีค่ะมาดูต่อมาค่ะนะคะตำแหน่งต่อมานะคะตำแหน่งของความรักใครโสดอยู่มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะแต่เป็นช่วงของการเรียนรู้นะคะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะใครโสดอยู่มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจแต่จะเป็นช่วงค่อยๆเรียนรู้ค่ะฉะนั้นอย่าเพิ่งเอาหัวใจคุณให้กับคนคนนั้นค่ะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปค่ะสำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วช่วงนี้เป็นยังไงความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีค่ะเข้าใจกันดีค่ะนะคะมีบ้างที่อาจจะงอแงกันบ้างนะคะมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันบ้างแต่โดยรวมก็ยังถือว่าดีอยู่ช่วงนี้ก็แนะนำให้ไปทำบุญร่วมกันถวาย นะคะถวายปัจจัยอย่างเช่นถวายเทียนคู่ถวายอะไรที่เป็นคู่ๆร่วมกันค่ะเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะฉะนั้นเวลาเรามีความเชื่อนะคะในเรื่องของการถวายสิ่งต่างๆมันก็นะคะผูกใจเรานะคะผูกจิตผูกใจเราให้รู้สึกดีนั่นเองนะคะฉะนั้นไปทำบุญคู่กันกับคนรักของเราค่ะเพื่อให้ความรักเรามันดีมากขึ้นค่ะหมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธินะคะทำให้จิตใจเรามันดีคิดบวกคิดบวกไว้ค่ะและก็นะคะความรักความสัมพันธ์จะดีตามไปด้วยค่ะนะคะสำหรับใครที่มีครอบครัวแต่งงานไปแล้วช่วงนี้มีเกณฑ์นะคะในชีวิตครอบครัวจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในครอบครัวแต่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะอาจจะมีการย้ายที่อยู่อาศัยย้ายบ้านย้ายช่องกันค่ะหรือไม่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของการนะคะความชัดเจนในชีวิตครอบครัวมากขึ้นนั่นเองตกลงปลงใจกันที่ชัดเจนมากขึ้นในครอบครัวว่าจะใช้ชีวิตแบบไหนจะอะไรที่มันคาราคาซังที่ผ่านมาก็จะเคลียร์กันในเดือนนี้ค่ะนั่นคือความหมายของไพ่นะคะฉะนั้นคุณทั้งคู่จะตกลงนะไปในทิศทางที่ดีร่วมกันแก้ร่วมกันสร้างนะคะนี่ก็คือความหมายของไพ่มาดูในเรื่องของการงานบ้าง ไพ่นี้ถือว่าเป็นไพ่ดีค่ะ เรื่องของการงานช่วงนี้ค่ะ โฟกัสไปที่งานเลยค่ะ เพราะการงานค่อนข้างดีค่ะ การงานจะได้รับการช่วยเหลือขยันแล้วประสบความสำเร็จมีหมายเลข3อยู่ในไพ่นั่นหมายความว่าขยันแล้วรวยขยันแล้วประสบความสำเร็จขยันแล้วเจ้านายรักเจ้านายอุปถัมภ์ นะคะ ใครเป็นลูกจ้างข้าราชการนะคุณโฟกัสไปเลยค่ะ ขยันอดทนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเจ้านายรักเจ้านายหลงค่ะเพราะหมายไพ่หมายถึงคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะฉะนั้นการงานประสบความสำเร็จนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่รักนั่นเองก็เป็นลูกจ้างนะคะสำหรับใครเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้การงานของคุณค่ะขยันแล้วประสบความสำเร็จฉะนั้นโปรเจกต์ของคุณมีเกณฑ์จะขยายมีเกณฑ์จะเติบโตนะคะ มีเกณฑ์ที่นะคะเป็นช่วงของการเรียนรู้การพัฒนาแล้วประสบความสำเร็จค่ะนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สบายๆนะคะไม่ได้นะคะไม่ได้เป็นอะไรที่มีปัญหาอะไรเลยเป็นช่วงของการขยายมีแต่ความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะนะคะฉะนั้นอย่าอยู่เฉยค่ะขยันเรียนรู้คิดโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วงานคุณจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นสำหรับใครเป็นนักลงทุนมีระบบมีระเบียบในการลงทุนควบคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่แล้วคุณจะทำกำไรได้เป็นกอบเป็นค่ะ ส่วนคนที่ทำอาชีพอื่นๆนะคะเดือนนี้เรื่องการงานโดยรวมยังถือว่าดีอยู่ไม่มีปัญหาค่ะสรุปแล้วเดือนนี้เป็นยังไงไพ่ใบนี้เป็นไพ่เหรียญนะคะเป็นไพ่นะคะสรุปออกมาด้านดีๆนะคะเป็นนะคะสรุปแล้วเดือนนี้การงานก็ดีเงินก็ดีความรักยังถือว่าเป็นในทิศทางด้านดีอยู่นะคะยังมีความโชคดีอยู่นะคะมาปิดท้ายสถานการณ์การเงินกันบ้างค่ะสถานการณ์การเงินเดือนนี้จะเป็นแบบไหนนะคะมาดูสถานการณ์การเงินค่ะ เป็นไพ่สรุปนะคะไพ่ไม่ดีเพื่อนๆข้ามไปได้เลยนะคะถ้าไพ่ดีก็ไปใช้ได้ค่ะจุดไหนที่เป็นประโยชน์นะคะก็ไปปรับไปใช้อันไหนไม่เป็นประโยชน์กับเราก็ทิ้งผ่านไปได้เลยนะคะ มาดูค่ะการพยากรณ์เรื่องสถานการณ์การเงินค่ะ ไพ่ใบที่1ค่ะไพ่ใบที่2ค่ะไพ่ใบที่3ค่ะไพ่ใบที่4ค่ะไพ่ใบที่5ค่ะไพ่ใบที่6ค่ะไพ่ใบที่7ค่ะมาดูค่ะสถานการณ์การเงินนะคะการพยากรณ์เป็นเพียงแค่เกณฑ์เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดกับทุกท่านนะคะฉะนั้นไม่ต้องไปทุกข์ไปเครียดกับการดูดวงนะคะโดยเฉพาะหากใครชอบดูเป็นประจำไม่ต้องไปซีเรียสเลยให้คุณจำสิ่งที่อาจารย์บอกไว้เลยค่ะนะคะหมอดูประจำตัวของทุกท่านคือจิตวิญญาณของทุกท่านและแม่นยำแบบ 100% เลยเราเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วนะคะสอนกันทุกศาสนานะคะทำไมทุกศาสนาสอนเรื่องของการเกิดกันคล้ายๆกันนะคะสิ่งสำคัญเลยค่ะให้คุณจำไว้เลยค่ะจิตวิญญาณเนี่ยแหละนำพาให้คุณเกิดและจิตวิญญาณเนี่ยแหละในชาติเนี้ยในชีวิตของคุณเนี่ยที่นะคะเกิดปัญหาก็ดีไม่เกิดปัญหาก็ดีชีวิตเป็นแบบไหนอยู่ที่จิตวิญญาณของทุกท่านค่ะจิตวิญญาณในที่นี้คืออะไรตัวตนระดับสูงคือจิตแท้ๆของทุกท่านค่ะ นะคะ มาดูต่อมาค่ะ ความหมายเรื่องของการเงินไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งแรกสถานการณ์ความคิดความรู้สึกเรื่องของการเงินนะคะ มีหมายเลข6อยู่ในไพ่นั่นหมายความว่าช่วงเดือนนี้ค่ะ สิ่งที่คุณลงแรงน้ำพักน้ำแรงคุณกำลังรอผลลัพธ์ของผลกำไรผลตอบแทนในเดือนนี้ค่ะหากคุณเป็นนักลงทุนก็รอ โชคสิ่งที่คุณลงแรงมานะคะเหนื่อยมา ทำธุรกิจการค้าเหนื่อยมาจะมีผลตอบแทนเกิดขึ้นผลกำไรหรือนะคะได้รับผลตอบแทนจากใจที่คุณสร้างไว้ค่ะนะคะสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนพ่อค้าแม่ขายฉะนั้นช่วงนี้ค่ะคุณมักจะคิดวนเวียนอยู่กับผลลัพธ์ผลกำไรผลตอบแทนหรือโชคลาภหรือนะคะรอคอยผลลัพธ์ รอคอยลาภหรือรายได้ค่ะช่วงนี้กำลังคิดวนเวียนอยู่กับรายได้นะคะการเสี่ยงโชคผลลัพธ์ผลตอบแทนค่ะเพราะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งความคิดความรู้สึกเรื่องผลลัพธ์หรือสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไว้นั่นเองนะคะในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงก็นะคะไพ่ตาชั่ง นั่นหมายความว่าไพ่นะคะไพ่ตาชั่งหมายถึงว่านะคะสิ่งที่นะคะที่ผ่านมานะคะก็ไม่ถือว่ารายได้มีมากนะคะที่สุดนะคะก็ยังไม่ได้ถึงกับแย่ที่สุดค่ะนะคะ 50-50 ที่ผ่านมาก็นะคะการเงินก็ยังมีให้ใช้ให้จ่ายนะคะไม่ถือว่ามีปัญหาทางการเงินคุณก็แก้ปัญหามาได้ด้วยสติปัญญาความเฉลียวฉลาดของคุณนะคะเป็นไพ่ตาชั่งนั่นเองด้วยสติปัญญาของคุณในอดีตที่ผ่านมาการเงินของคุณก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันเพราะคุณก็ต้องสู้ศึกหน่อยในช่วงที่ผ่านมาเพราะเป็นไพ่ตาชั่งบวกกับดาบนั่นหมายความว่าที่ผ่านมาคุณไม่สู้คุณก็แย่แต่ที่คุณผ่านมาได้เพราะคุณสู้นั่นเองสู้ด้วยสติปัญญาด้วยเหตุและผลฉะนั้นการเงินเข้ามาจากสติปัญญาความเฉลียวฉลาดของคุณปัจจัยที่คุณทำปัจจัยที่คุณลงแรงค่ะเงินถึงเข้ามาค่ะฉะนั้นหมายความว่าเงินเข้ามาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเป็นหลักเลยสำหรับเดือนนี้ค่ะสถานการณ์เดือนนี้เร็วๆนี้เป็นยังไงการเงินจะเข้ามาหาคุณจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเช่นเดียวกันฉะนั้นเดือนนี้จะเข้ามาหาคุณโดยคุณมีเกณฑ์ที่จะเหนื่อยหน่อยกว่าจะได้เงินมานั่นหมายความว่าอยู่เฉยๆไม่ได้การเงินต้องมาจากสติปัญญาเช่นเดียวกันมีหมายเลข6อยู่ในไพ่นั่นหมายถึง การเรียนรู้การพัฒนาสติปัญญาคุณค่ะอย่าอยู่เฉยค่ะนะคะเดือนนี้มีเกณฑ์ว่าคุณจะต้องนะอาจจะลงแรงเยอะหน่อยขยันหน่อยเหนื่อยหน่อยแล้วได้เงินมาได้โชคได้ลาภมาค่ะฉะนั้นอย่าอยู่เฉยค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความเบื่อหน่ายเหนื่อยนะคะกว่าจะได้เงินมาเหนื่อยแสนสาหัสเลยนะคะและเป็นไพ่อยู่ในตำแหน่งอนาคตด้วยฉะนั้นหมายความว่าอาจารย์พยากรณ์ไว้ล่วงหน้านะคะนั่นหมายความว่าอย่าอยู่เฉยทำมันลุยมันเต็มที่ไม่ว่าคุณจะอาชีพลูกจ้างนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายให้มีระบบมีระเบียบมีวินัยนะคะทำตามระบบระเบียบวินัยของคุณอย่าใช้จ่ายเงินเกินตัวมี ระเบียบมีวินัยใช้จ่ายตามงบ นะคะทำงานอาชีพอะไรก็แล้วแต่ค่ะนะคะรายได้ที่เข้ามามันมาจากอาชีพของคุณได้มาก นะคะน้อยอยู่ที่อาชีพของคุณค่ะถ้าทำงานทางเดียวรายได้ก็ทางเดียวหลายทางรายได้ก็มากขึ้นนะคะฉะนั้นอยู่ที่อาชีพคุณเลยที่คุณทำนะคะวันนี้ค่ะอยากให้มีรายได้เยอะๆก็ลองหาศึกษารายได้ช่องทางใหม่ๆที่เหนื่อยน้อยหน่อยแต่ได้เงินเยอะและเป็นรายได้สุจริตค่ะ นะคะไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อนค่ะฉะนั้นหมายความว่ารายได้เดือนนี้ค่ะต้องใช้สติปัญญาเยอะหน่อยค่ะหมายเลข6คือสติปัญญาปรับตัวเองทันยุคทันกระแส นะคะหาช่องทางใหม่ๆรายได้ก็จะเข้ามาหลากหลายช่องทางชาวราศี นะคะชาวราศีตุลเนี่ยข้อดีเป็นคนที่มีสติปัญญาดีนะคะเฉลียวฉลาดและเป็นคนปรับตัวเองทันยุคทันกระแสนี่คือข้อดีนะคะ เป็นศิลปินนั่นเองนะคะมักจะมีความฝันนะคะมีความฝันค่ะนะคะชอบฝันนั่นเองนะคะฉะนั้นความฝันคุณค่ะต้องทำให้มันเป็นจริงก็คือเขียนเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วลงมือทำค่ะให้มัน บรรลุเป้าหมายค่ะนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แนะนำนะคะ ระวังการรื่นเริงสนุกสนานปาร์ตี้มากจนไปนะคะเพราะไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ปาร์ตี้ไพ่สนุกสนานเพราะบางทีค่ะถ้าเราสนุกสนานมากจนเกินไปนะคะก็อาจจะทำให้เราใช้จ่ายเงินไปเพราะไพ่ใบนี้ถ้าเรื่องของการเงินจะหมายถึงใช้จ่ายเก่งค่ะใช้จ่ายเก่งหรือมีรายจ่ายเยอะนะคะฉะนั้นค่ะ ก็ต้องเบาๆหน่อยค่ะนะคะใช้จ่าย รื่นเริงสนุกสนานได้ไหมได้ค่ะเราก็ใช้จ่ายตามกรอบของเราหรือมีวินัยในการใช้จ่ายค่ะสรุปแล้วนะคะให้ระมัดระวังการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะเป็นไพ่ผู้ที่จะช่วยเหลือคือตัวคุณเองเลยนะคะมืดแปดด้านถ้าวันนี้ค่ะมืดแปดด้านหมายความว่าคุณมีปัญหาอุปสรรคค่าใช้จ่ายเยอะเลยบางครั้งบางคราวมืดแปดด้านคุณจะสลัดนะคะปัญหาออกจากตัวคุณได้นะคะคุณจะต้อง ทำให้คุณ มีวินัยก่อนค่ะต้องฝึกวินัยการใช้จ่ายการเงินของคุณก่อนอันดับแรกนะคะแล้วควบคุมอารมณ์ตัวเองค่ะเพราะอารมณ์เนี่ยนะคะสำคัญ อันดับหนึ่งเลยนะคะอารมณ์ถ้าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็จะใช้จ่ายอยากได้อะไรก็จ่ายพอเงินเข้ามาก็จ่ายจ่ายมันเกิดเป็นความเคยชินค่ะนะคะเคยชินเมื่อไหร่ได้มาก็ต้องจ่ายอันนี้คือจากประสบการณ์อาจารย์นะคะอดีตของอาจารย์ค่ะแต่เล็กนะคะที่ผ่านมานะคะอาจารย์เป็นคนใช้จ่ายเก่งมากมันเกิดความเคยชินหาเงินเก่งต้องจ่ายมันเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งไม่จ่ายไม่ได้จนปรากฏว่าอาจารย์เนี่ยเก็บเงินไม่เคยอยู่เลยค่ะอายุ30ยังไม่มีเงินเก็บเลยค่ะยังติดลบศูนย์ค่ะจนมาเจอวิกฤตชีวิตค่ะ 0 บาท เปลี่ยนอุปนิสัยตัวเองใหม่ ควบคุมอารมณ์อันดับแรกก่อน การใช้จ่ายเก่ง เพราะถ้าหาเงินเก่ง เราไม่ปรับเปลี่ยนอุปนิสัย เงินก็หามาได้มันก็ไหลออก นี่มาจากประสบการณ์อาจารย์นะคะ หากวันนี้ใครฟังอยู่เป็นคนประเภทเดียวกับอาจารย์ คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ กลายเป็นคนมีเงินเก็บ มีบ้าน มีรถ มีเงินอยู่ในบัญชีหลักล้านได้นะคะ อาจารย์ไม่เคยเก็บเงินหลักล้านได้ เปลี่ยนอุปนิสัยอาจารย์เก็บเงินได้เป็นหลักล้านได้ค่ะ หนี้สินก็สามารถเคลียร์ได้ไม่ถึง1ปีเมื่อเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองได้ค่ะ มาจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ อารมณ์นี่แหละเป็นตัวทำลายจริงๆนะคะ ฉะนั้นค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงตัวคุณเองเท่านั้นค่ะ ถ้าวันนี้มืดแปดด้านด้านการเงินปรับเปลี่ยนอารมณ์คุณก่อนให้มาอยู่ในคลื่นพลังบวกก่อน แล้วหลังจากนั้นให้อยู่ปรับคลื่นบวกมาเป็นความสงบ จากสงบนิ่งๆ ความนิ่งของคุณเนี่ยแหละ สงบของคุณเนี่ยแหละ ปล่อยวางได้เมื่อไหร่นะคะ ต้องฝึกค่ะ ฝึกในที่นี้คือฝึกสติฝึกสมาธิค่ะ ทำมันทุกวันเลย ทำมันทุกวันนะ วันละเล็กวันละน้อยค่ะ อาจารย์มาจากการฝึกนะคะ แล้วไปสังเกตชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลง เงินจะเข้ามาง่าย เงินมีเหลือเก็บ เคยมีหนี้ก็จะหายไป มีปัญหาชีวิตมันจะเข้าใจโลกมากขึ้นนั่นเอง เพราะการฝึกสตินะคะ ฉะนั้นวันนี้ใครเจอสถานการณ์นี้ สำหรับใครไม่เจอ ถือว่าโชคดีอยู่แล้วนะคะ ใครไม่เจอเพราะอะไร สติของคุณดี สมาธิคุณดีค่ะ นะคะ ไปสังเกตนะคะ ไปสังเกตเอานะคะ สิ่งที่อาจารย์บอกมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ และมาจากประสบการณ์อาจารย์ ใครที่มาดูประจำวันนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเป็นแบบที่อาจารย์บอก แต่ให้ไปสังเกตเอานะคะ ถ้าเรามีปัญหาการเงินแบบสม่ำเสมอบ่อยๆนะคะ บ่อยๆนะคะ ลองไป ควบคุมอารมณ์ตัวเองค่ะนะคะ หลังจากนั้นมีวินัยในการใช้จ่ายค่ะนะคะ เก็บอย่างน้อย 10% ของรายได้ค่ะ การเงินคุณจะดีขึ้นเปลี่ยนไปเลย และคุณจะเริ่มมีเงินมากขึ้นมากขึ้นเองนะคะ นิสัยคุณจะเปลี่ยนไปด้วยค่ะ มาดูต่อมาสรุปแล้วไพ่ใบนี้นะคะ ในเดือนนี้การเงินเป็นยังไงยังมีให้ใช้ให้จ่ายแต่ระวังนะคะ ได้มาไหลออกแค่นั้นเองนะคะ ระวังใจตัวเองด้วย พอได้มาปุ๊บ ระวังใจตัวเองนะคะ เนื่องจากนะคะ ใจตัวเองก็จะไปใช้จ่ายนั่นเองนะคะ สรุปแล้วเดือนนี้ค่ะ การเงินยังมีให้ใช้ให้จ่ายนะคะ แต่ระวังการไหลออกค่ะนะคะ เพราะไพ่ใบนี้ความขัดแย้งในจิตในใจค่ะนะคะ ความขัดแย้งหรือรายจ่ายที่รอนะคะ ฉะนั้นถามว่าเรามีรายจ่ายอยู่อาจารย์ มีรายจ่ายอยู่ไม่ให้จ่ายได้ไงนะคะ ก็จ่ายตามระบบระเบียบของเราค่ะ มนุษย์เรานะคะ ถ้าเรามีภาระหนี้แต่เราจ่ายหมดเลยนะคะ ไม่มีเหลือเก็บ จิตใจเรานะคะ พลังใจเราไม่มีค่ะ พอพลังใจไม่ดี ไม่มีนะ เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นะ เขาเรียกว่าจิตวิทยากับ นะคะ จิตวิทยาการเงินค่ะ ถ้าพลังใจเราไม่มีนะคะ การหาเงินเรามันจะวนลูปแบบเนี้ย ได้มาไหลออก ได้มาไหลออกแบบเนี้ย มันลูปค่ะ แต่ถ้าเรามีเงินเหลือเก็บเล็กๆน้อยๆในบัญชีค่ะ เดือนละ 1,000 สะสมไปเรื่อยไม่ต้องเยอะค่ะ นี่ยกตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ใครมีมากกว่านั้นก็เก็บเยอะกว่า เยอะกว่านั้นไปค่ะ นี่ยกตัวอย่างจากประสบการณ์อาจารย์ค่ะ เก็บแค่ 2,000 เองนะ จากเงินเล็กๆอ่ะ 2,000 กลายเป็นหลักล้านได้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะกำลังใจพลังใจมันใหญ่ขึ้น พอใหญ่ขึ้นเราก็เก็บเยอะขึ้น พอพลังใจเราเยอะขึ้นนะคะ เงินมันดึงดูดหาเงินค่ะ มันก็จะมีช่องทางรายได้ใหม่ๆให้กับเราค่ะ มันจะเห็นช่องทางรายได้ใหม่ๆให้กับเราเองค่ะนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องของจิตวิทยา การเงินค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้นะคะ การพยากรณ์ของอาจารย์จะนำหลักไพ่ยิปซีมาพร้อมกับนะคะ แบ่งปันเรื่องจิตวิญญาณ หรือจะเรียกว่าจิตวิทยาก็ได้ จิตวิทยากับการใช้ชีวิตนะคะ จิตวิทยาก็คือการหลอกจิตตัวเราเอง จิตวิทยาจิตเราเองค่ะ จิตใต้สำนึกเรานั่นเองนะคะ เพราะส่วนใหญ่เลยค่ะ ชีวิตเราจะเป็นแบบไหนนะคะ มันอยู่ภายใต้อุปนิสัยค่ะ อุปนิสัยมาจากอะไร ความเคยชินค่ะ และความเคยชินมาจากอะไร มาจากสิ่งที่เรา คิด รู้สึกกระทำซ้ำๆ เข้าไปที่จิตใต้สำนึกสร้างเป็นอุปนิสัยค่ะ ฉะนั้นหากเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง เราจะต้องสร้างอุปนิสัยใหม่ ก็คือต้องใส่ นะคะ ข้อมูลใหม่ให้จิตใต้สำนึก และวิธีที่จะใส่บันทึกไว เปลี่ยนแปลงไว อันนี้ยกมาจากวิทยาศาสตร์นะคะ นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ คือเราจะต้องนั่งสมาธิค่ะนะคะ เป็นเส้นทางที่ลัดและไว อันนี้มาจากประสบการณ์ของอาจารย์นะคะ แต่ถ้าเราทำในเส้นทางอื่นๆได้ไหมช้า เปลี่ยนอุปนิสัยตัวเองเนี่ยมันต้องใช้เวลาค่ะ แต่ถ้าเรานั่งสมาธิปุ๊บนะคะ นั่งสมาธิปุ๊บเรานะคะสวดมนต์นะคะทำสมาธิอธิษฐานจิตค่ะ นะคะ อธิษฐานจิตเนี่ยแหละ ชาวพุทธเราหนังสือธรรมะเรามีอยู่แล้วค่ะ คุณอธิษฐานจิตนี่แหละคือการโปรแกรมจิตทำมันทุกวันทุกวันค่ะ อุปนิสัยคุณจะเปลี่ยนแปลง การโปรแกรมจิตก็คือการใส่ข้อมูลดีๆในเรื่องของการเงินนะคะ ลองไปหาข้อมูลดูค่ะ มีคนสอนเยอะแยะเลยเรื่องการโปรแกรมจิตนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้นะคะ ใครไม่ชอบแนวการพยากรณ์แบบอาจารย์สามารถข้ามผ่าน ของอาจารย์ทุกคลิปไปได้เลยนะคะ เพราะคลิปทุกคลิปของอาจารย์จะมุ่งเน้นเรื่องจิตวิญญาณไพ่เท่านั้นนะคะ ใครไม่ชอบก็นะคะข้ามผ่านคลิปหรือนะคะไม่ดูได้นะคะ เพราะนะคะวัตถุประสงค์ของอาจารย์นั่นเองในการพยากรณ์นะคะ ที่อาจารย์มาทำช่องเนี่ยต้องการนำเรื่องจิตวิญญาณเอามาแบ่งปันค่ะ เพราะการดูดวงของอาจารย์นะคะ ในการให้ ดูดวงฟรีเนี่ยมันเหมือนกับเราทำนะคะเพื่อวัตถุประสงค์นะคะด้านจิตวิญญาณมากกว่าดูดวงนะคะ นะคะ เพราะการดูดวงอะมันนะคะเป็นเพียงเกณฑ์เท่านั้น แต่การแนะนำเรื่องจิตวิญญาณอาจารย์เชื่อว่าน่าจะช่วยเหลือคนได้เยอะมากกว่านะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็มาติดตามได้ ใครไม่ชอบก็ข้ามผ่านไปได้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านค่ะ